เอาสาวใจเย็นใจเย็น ให้แม่คุยช่วยแล้วใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ครูประกรรมคุ้มครองนะครับผม ใจหายเลยหมดเลยครับ เอาแม่โค อ่า โอ้ยลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
รถรถแมคโครให้กูวิ่งก็รถแมคโคร
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วอย่าเพิ่งดันอย่าเพิ่งดันเอา
อย่าเดินอย่าเดินอย่าเดิน
เริ่มกระเมื่อยเพลงเองกำไร จ้าจ้า
แม่กำไรติดลมนะครับผมตอนนี้ สอบถามดูแล้วว่าเป็นเหมือนบ่อน้ำเก่านะครับแม่อย่าเพิ่งดันเดี๋ยวไปเอารถแมคโครแล้วนี่
อย่าเดินอย่าเดิน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นแม่ใจเย็น อ่ามันเป็นยังไงมายังไงครับนี่ ฮะ
ฮะ
เป็นยังไงมายังไง
ไม่เขาเอาช้างออกมาเดินออกกำลังกายได้ได้ยินแต่เสียงช้างร้องว่าแต่ช้างมันวิ่ง
โอ
ก็เลยโทรมาหาเขาแต่โทรศัพท์น่ะ
้
เขาโทรมาก่อนเขาบอกว่ามาช่วยน้อยช้างติดลมอะไรอย่างนี้มาถึงก็เขาแค่ลงแค่
โอ้
มันไม่มีลมมีอะไรมันเป็นน้ำน้ำไอ้
ขาล่างเอง
เออ
น้ำบ่อ
เห็นยายยายเมื่อกี้ก็บอกว่าเป็นน้ำบ่อ
เออน้ำบ่อเก่า
น้ำบ่อเก่านะคะ
ครับ
ทางนี้เราก็มาทุกวันเพราะว่าแต่ก่อนเราจะมานั่งไลฟ์สดอยู่ตรงนี้หนูจะไปตามดูตรงนี้นะ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรตั้งสติตั้งสติ
ก็เลย
เออ
โทรหาลุงก่อนเลยแล้วอันดับแรก
ไม่คิดว่ามันอยู่ในสระใหญ่นั่นนี่ที่แรกอ่ะ
อย่างนี้รถไมคโครมามันจะง่ายอยู่มันเป็น
เออไม่เป็นไรหรอกแต่แต่เราอย่าไปฝืนเพราะว่า
คือมันมันขึ้น
เดี๋ยวช้างจะเหนื่อยนะครับผมตอนนี้ก็คือติดลมอยู่ครับ
เออเอาเลย
อ่าครูประกรรมเอ้ยคุ้มครองก่อนเจ้าอาเจียง ตลอดปลอดภัยเฮ้ยหนูเท้าเอ้ยเนี่ย
วันนี้เอ้ย
พอเอ้ยบบุญประมัดพลัดพลังมาเออ เออ เออก่อนเจ้าจะหดคงไงวางงานมาเนี่ยคงไงเนาะถ่ายรูปถ่ายหมอจุน ตลอดปลอดภัยอ่าใจเย็นเย็นใจเย็น อ่าตอนนี้ประสานไปหาแมคโครแล้วนะครับผม กำลังจะมาดูนะครับน่าจะจะออกมาเลยนะครับผมประสานหาลุงเลนนะครับ ให้เอาเชือกสเตย์ที่โรงพยาบาลมานะครับผม
ตามากาแล้วมัน
เออจีละจีเอรถเอรถมอไซค์จีดักจี
บหันมาคือเฮาบหันมาบางนึงอย่างนั้นมาบ่โหดในห้อง
เออ
โอ้ยโอ้ยตัวคนที่สามีเลยอ่ะ
จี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 โอ้ยสากันเจ้าเอ้ย
เอ้ยเอ้ยบุแรบุแร
โอ้ เอาเอาขึ้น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  เออ เออนะเออนะ
ไอ้ตัวรถ
เออ เออโอ้
สองเส้นรถอันนั้น
แซงตัวจะแน่พ่อยตัวแน่กำลังหนูเด้ค่ะไอ้เสียแซงกี่เลย
ให้รุ่นกวยตะไมไปดิ่งเออพญายดวน
ดึงเออเขาให้เขาคุยช่วงในประจำมาบ่เคยปรุงเนาะ อ๋อ
ไปเศร้าเศร้าเศร้าเลยฮะ
ตัวใจเราใจ ปั้นปั้นใจเรา
ไว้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  โอ้โหคิดไรเราสุดสัตว์ละ สุดสัตว์เอาไว้ที่ว่าพ่อ สัตว์เอาไปย่างละ ย่างน้อยไว้ที่ว่าพ่อไป สุดสัตว์ แต่ก็ก้มขึ้นเลย ก้มย่างน้ำปลาอยู่ไว้วันไว้วันวันเลย เออไว้มันเตะตรา
โทรบอยหมอนัดมาคือฮะ
เอออยู่บนช่วยบนคนนั้นใช่ไหม ก่อนรถเราจะช่วยไว้วันนี้ไอ้กระการได้สีกงเยียง
ไปมานี่
เงยไปกับจูข้างใน เงยไปกับว่าแม่ไปกับจูเลยเงยไปกับจู เตะแน่ฮะ
อาตังดังช่วยแม่เหลือลองละห้วยไอ้อาเจียงไอ้นางเคนมัดเตยเฮ้ยมัดซอด
นั่ง ก็พอแล้วนี่เออวางไว้ก่อน
เดี๋ยวป่าสิลักไปบ้านเด้อ
ใครอยากได้ยินสนะเดิมร้อยฝากมึงแล้ว
คุณนายจอบจอบ
ตั้งไปเอา
วิ่งไว้ไหน ช้างยังขาอ่อนนะครับ รถมากี่
รถไมโคร
ไม่โคตรเลย
ไมโครที่หน้าเด้อ
ครับพระครูประกรรมคุ้มครองครับผม โอ้ ครับแคล้วคลาดปลอดภัยครับผม แมคโครมา บอกว่าไม่กล้าเข้านะครับ โอ้ใจหายครับผม โทรติดต่อใครก็ไม่มีใครมาได้เลยนะครับมีแต่คนติดงาน จังหวะพอดีพอดีครับเมื่อกี้นะครับผม พระครูประกรรมคุ้มครองโอ้ ตายายสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าดงเจ้านองคลองบึงมาแน่สมสารก่อนเจ้าเฮ้ยสดลงกันงวด เจ้าบึงมาแน่เฮ้ยแคล้วคลาดปลอดภัยมาแน่เฮ้ยเสาเอ้ย อ่า อ่ะขอบคุณป้าเดือนนะครับ อ่าขอบคุณป้าเดือน
ไปแล้วค่ะปลอดภัยแล้ว
ครับผม อ่า อ่าลุงเลนขอบคุณมากครับ อ่าคุณปูด้วยนะครับคุณย่าโอ้ อ่าตาด้วนนะครับผมขอบคุณนะครับ ครับเอารถไถมาช่วยดันนะครับผม อ่าขึ้นได้แล้วครับผมตอนนี้ ขึ้นได้แล้วเอาหันหน้ามานี่หน่อยเร็วแม่กำไรเอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมาเด้อ อ่าเดี๋ยวลุงจะไปเก็บขี้สร้างก็เด้อ เออเดี๋ยวจะได้มายำยำขึ้นเดี๋ยวจะมาเบิ้ง เออให้มันมีแห้งก่อน ครับผม ก็คลิปนี้นะครับก็ สำเร็จแล้วนะครับเอาขึ้นได้แล้วครับผม ขอให้ปลอดภัยนะครับโอ้ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่รับชมแล้วนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ครับในช่อง Family Srithaphthai ครับผมสวัสดีครับ อ่า
ทางเลยห้อยทางรถเล่มเน้นก็